เทคนิคการฝึก speed picking ให้คล่องนะครับ จะต้องฝึกในลูก inside ให้คล่องด้วยนะครับ inside ก็คือการดีดวงในนะครับ อย่างเช่นการดีดสาย 3 ดีดขึ้นนะครับ แล้วก็ดีดสาย 2 ดีดลงนะครับ มันจะแคบมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดที่เราขยับในสายเนี่ยให้แคบให้เป็นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้แรงเยอะเนี่ยจะทำให้เรา speed picking ไม่ได้นะครับตัวนี้ ถ้าเราดีดขึ้นก่อนเนี่ยก็จะเป็น inside นะครับ แต่ถ้าดีดลงก่อนสาย2เนี่ยก็จะเป็น inside ขาขึ้นนะครับ ทีนี้เราจะมาฝึก stroke กันนะครับ ก็คืออันนี้เป็นtwo stroke นะครับ2โน้ตเนี่ยให้เราหาวิธีการเล่น2โน้ตให้ได้ดีที่สุดก่อนแล้วก็หยุดลองเล่นใหม่ หยุดลองเล่นใหม่ หยุดลองเล่นใหม่ ตอนหยุดเนี่ยให้เราคิดถึงว่าเมื่อกี้เสียงเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงด้วยนะครับ stroke 3นะครับ1 2 3ช่วงนี้เราอยากให้เสียงเป็นยังไงความรู้สึกเป็นยังไงเนี่ยเราพยายามเก็บความรู้สึกให้ดีนะครับ stroke 4นะครับ1 2 3 4นะครับ ถ้ารู้สึกเกร็งไปนั่นแสดงว่าเราใช้แรงมากเกินไปนะครับ เพราะว่าการเล่นแบบนี้มันจะใช้แรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะนะครับ แต่นั้นเราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ มันจะมีแรงเหวี่ยงของข้อมืออยู่แล้ว เราไม่ต้องออกแรงที่นิ้วเยอะนะฮะ เราจะจับที่ค่อนข้างเบาทีเดียวนะครับ เทคนิคนี้แล้วก็ลองเริ่มต้นจากการดีดลงก่อนก็ได้นะครับโอเค ลองฝึกดูนะครับ ขอบคุณที่กด Subscribe และกดไลค์กดแชร์นะครับ